เลิงนกทา ลุกเป็นไฟ จับป่าพรุ่งนี้ 28 พฤษภา เลิงนกทา ยังไง ส่วนเรื่องฟ้องหมิ่น มีการฟ้องจริงหนึ่งคน วงเล็บ หมายถึงแล้ว คนที่คุณก็รู้ว่าเป็นใคร เรียกค่าเสียหายจำนวน 5 ล้านบาท ที่ผ่านมา กำนันยังไม่เคยฟ้องใคร มีแต่ฟ้องสิทธิบุตร นี่คือหมัดแรก ส่วนคดีที่ศาลอาญาของหมอลำเช้า กับอดีตนักแสดงกอไก่ วันที่ 30 พฤษภานี้รู้เรื่อง งือ จบการรายงาน ขอให้เป็นไปตามที่คิด โชคดี มันก็ไม่ดี และมันก็ดีสำหรับใครบางคนที่ถึงเวลา ต้องเด็ดขาดสักที เช้าจริงไหมกอดจูบลูบคลำแบบนี้ ออกสื่อทุกวัน หรือเปล่า ใช่คู่นี้หรือเปล่า ฉันกลัวหลานๆเห็น คุณป้าท่านหนึ่ง ได้กล่าวไว้ว่า เนี่ย เวลาพ่อถ่ายกับผู้หญิงหลายๆคน ป้ากลัวหลานเห็น ในมุมมองที่ไม่ดี ป้าขออนุญาตบล็อกนะคะ อยากถามว่าตอนนี้ คุณป้าทำการบล็อกไปถึงไหนแล้ว บล็อกแม่ของเด็กหรือยัง เพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ย ก็กอดจูบลูบคลำ เด้าๆเด้งๆ ถ่ายคลิปลงทุกวัน ได้บล็อกลูกๆหลานๆ ไม่ให้เห็นแม่ตัวเองหรือยังคะ ก็ลุ้นๆนะ เรื่องคดีเนี่ย ก็เป็นไปตามนี้ ตามที่เขาได้รายงานมา ส่วนคนที่ได้รับซองผ้าป่าแล้ว ตอนนี้ก็เล่นบทอ่อนหวาน ขอไกล่เกลี่ยเหมือนเดิมค่ะ ลูกสาวมั่น ตอนนี้เป็นสาวอ่อนหวาน สาวอ่อนแอ ขอดูแลฉันหน่อยได้ไหม อะไรประมาณนี้ พอเขาใจดำ มันก็ไม่สำนึก พอเขาใจร้าย หัดรู้สึกบ้าง เห็นเขามีความสุข ใจจะขาด อิจฉาเขา มันก็ต้องเจอแบบนี้ ในเมื่อพอเขาขอดีๆ พอเขามีแต่คนรอบทนี้มานานแล้ว ก็ต้องเอาให้สำนึก เป็นคนที่แสนดี ให้เขาพูด ให้เขาด่ามาตั้งนาน เป็นปีๆ ไม่เห็นคุณค่า ต่อไปนี้จะได้เข้าใจ คนเดินมาไกลแสนไกล มีแต่กินอิ่มนอนหลับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังอยู่แล้ว ส่วนคนที่เดินวนเวียนอยู่ที่เดิม ก็ต้องแก้ปัญหาเดิมๆ ทำความดีแล้วไร้ค่า สิ้นเปลืองพลังงานทุกด้าน เสียดายเอาไปใช้กับคนที่เห็นค่าเห็นคุณเรา คนหนึ่งที่จะไม่เสียเวลากับคนจำพวกนี้ รดต้นไม้ต้องดูด้วยว่า ต้นไม้ต้นนั้น มันต้องการให้รดน้ำหรือเปล่า อีกใจ ฉันก็อยากให้นาง แต่งงานเป็นผัวเมียกับไอ้ลิเกเร็วๆนะ ฉันอยากเห็นว่า พอมันแบ่งสมบัติกันจะทำหน้าแบบไหน แต่เรื่องนี้บอกเลยว่า จัดสุดๆ จัดยาวๆ ไม่มียอมความทำให้เด็ดขาด จะได้ไม่ต้องมาพูดกันอีกแล้ว ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องพูดกันทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดี ถ้าในเมื่อฟ้องแม่ แม่ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก นี่แหละ ถึงวาระเวลา ที่พ่อต้องเอาลูกกลับมาเลี้ยง อ่อนแอก็แพ้ไป คนเก่งเขาอวดกันที่ผลงาน เอาเวลามาพ่นน้ำลาย มากกว่าเงิน มาหาเงินแข่งกันดีกว่า เรื่องส่วนตัวก็ไม่อยากยุ่ง หาเงินเก่งต้องยกให้ผู้ใหญ่บ้าน อายุน้อยร้อยล้าน เก่งกว่าตอนที่อยู่กับอดีตเมียได้ซ้ำเพราะตอนนั้นทำอะไรก็เกรงใจเมียไงทำอะไรก็ยกให้เมียหมด มาวันนี้ทำเองเก็บเอง มีเยอะกว่าเดิม เขาก็คิดว่าเขาทำดีเขาทำถูกต้อง มันไม่มีทางที่มันจะคิดว่าตัวเองทำผิด ที่วันนี้มันยอมยกอนุญาตให้ลูกมา ก็เพราะว่ามันได้ซองผ้าป่านั่นแหละ คือมันก็กลัวเหมือนกัน เรื่องนี้ ใครช่างกล้า มาทำลาย ความใจดีของผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเรื่องจริงเนี่ยนะ บอกเลยว่า รับไปเต็มๆ จะร้องไห้ก็รีบร้องนะ ก่อนที่จะร้องไม่ออก บางคนก็เคยคิดว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านต้องใจดีขนาดนี้ ถ้ามองในความเป็นจริงเนี่ย คือสิ่งที่บิ๊กถือในมือ มันแสดงให้เห็นแล้วว่าบิ๊กเขายืนอยู่เหนือกว่า เขายืนอยู่บนภูเขา ส่วนเบี้ยวยืนอยู่ในหุบเหว แต่เบี้ยวไม่ยอมลดลาวาศอก นางจะบอกว่านางเก่ง นางเลิศ แต่มาวันนี้ นางต้องลด และนางบอกว่านางคือผู้ถูกกระทำ นางขอคุย ขอไกล่เกลี่ย คือนางยอมถอย เพราะนางรู้แล้วว่า ยังไงนางก็แพ้แน่ๆ เพราะเขามีหลักฐาน เขาเก็บทุกอย่าง รอบนี้เนี่ย ฉันบอกเลย ไกล่เกลี่ยคงไม่สำเร็จหรอก เพราะว่าบิ๊กเขาไม่ยอมให้นางมาทำลายเขาอีกแล้ว ถ้าบิ๊กเขายอมอีก นางก็กลับมาชูคอทำปากเบี้ยวใส่ร้ายเขาอีก เขาคงไม่ใจอ่อนกับคนแบบนี้อีกแล้ว อาหารสุนัขที่ไกลฉัน ถ้าเรื่องมันเกิดดี ทำไมไม่ยินดี แต่กลับมาใส่ร้ายป้ายสี ทั้งที่ต่างคนก็ต่างไปตั้งนานแล้ว จะอยากมาเคลียร์อะไร และเธอทำให้ผู้ใหญ่บ้านเขารับไม่ได้ ตรงที่เปิดเพจใหม่ให้ผัว สร้างรายได้จากคลิปลูกตัวเอง เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักลูก หากินกับเด็ก ใช้เด็กเป็นเครื่องมือ เปิดเพจใหม่ในชื่อของตัวเอง แต่ให้ผัวใหม่เป็นแอดมิน พากย์เสียงลงคลิป สร้างรายได้กับลูกๆฉ่ำ ทั้งที่พ่อเขาเคยขอไว้แล้ว เหลี่ยมทุกดอกจริงๆ แล้วบอกรักลูก อย่าไปหาเหตุผลกับสาวเบี้ยวคนนี้ คนเห็นแก่ตัว คนแบบนี้มันรักใครไม่เป็น แก่ขนาดนี้ แต่ยังไม่มีความคิด คิดเหมือนใส่กระโปรงตัวเดียว แล้วก็ใส่ซ้ำๆ คนแบบนี้ นางไม่มีความสำนึกกับเรื่องอะไรใดๆ ทั้งสิ้น จนคนไปคอมเมนต์ FC ด่าสาบ นางเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่านางเนี่ยต้องให้ลูกมาวันเกิดพ่อ ไม่เห็นคุณค่าในตัวลูกตัวเอง เห็นเป็นแค่เครื่องมือทำเงิน หาเงินให้ตัวเองกับผัวใหม่ ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนๆ ก็คนผู้ชาย มาหากินกับลูกตัวเอง บัดซบจริงๆ